สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเนาะก็มาฟังเรื่องอะไรเบาๆบ้างนะครับเนาะ ประเทืองความรู้กันนะครับเนาะจะได้ มีความรู้นะครับในการคิดจะทำศัลยกรรมนะครับวันนี้ก็คือ คนไข้ที่มีคิ้วตกหลังผ่าตัดแก้ตาหย่อนคล้อยแล้วมีคิ้วตกเนี่ย มันทำยังไงได้บ้างนะครับเนาะภาษาอังกฤษคือ internal Browpexy นะครับเราไปดูกันในรายละเอียดนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือนนะครับกดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของเราด้วย ดูโลโก้สีน้ำตาลทองอันนี้เป็นสำคัญนะครับเนาะประมาณนี้ ไปดูกันเนาะ ก็ในผู้สูงอายุหลายๆรายนะครับมีหนังตาหย่อนคล้อยใช่ไหมครับ ก็ไปตัดแต่งหนังตานะครับเนาะตัดหนังตาออก เยอะเลยนะครับไอ้ที่ห้อยก็หายไปแต่บังเอิญเย็บแผลขอบบนขอบล่างเข้ามาติดกัน สิ่งที่ตามมาคือหลังผ่าตัดถ้าเรามาสังเกตทีหลังจะพบว่าคิ้วเนี่ย ตกลงมาต่ำกับตามากๆชิดกับตามากๆเลยนะครับกลายเป็นคนหน้าบึ้งอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับเป็นคนหน้า บึ้งตลอดเวลาหน้าดุๆนะครับซึ่งผมว่าไม่มีใครชอบเลยนะครับคำถามคือถ้าเรารู้ว่ามันมีโอกาสเกิดแบบนี้เนี่ยนะครับเราสามารถป้องกันไม่ให้คิ้วมันตกมาในเวลาต่อมาได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือได้นะครับเนาะ ก็คือคำตอบก็คือมีการผ่าตัดยกคิ้วนั่นเองนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า ผ่าตัดยกคิ้วหรือ Browpexy เนี่ยมันมีอยู่2แบบนะครับเนาะ ก็คือแบบนอกกับแบบในนะครับเนาะแบบในกับแบบนอกได้ผลพอๆกันแบบในแบบนอกคือมีแผล อาจจะเป็นเหนือคิ้วหรือใต้คิ้วก็ได้แบบในคือเย็บผ่าน แผลทำตา2ชั้นนะครับมุดเข้าไปด้านในแล้วก็ตัดแต่ง ยกคิ้วขึ้นนะครับคำถามคือในเมื่อไม่ได้ผลเท่ากัน ใช่ไหมครับเราจะเลือกแบบไหนดีนะครับผมก็เลือกแบบ internal แน่นอนนะครับเนาะงานวิจัยก็เพิ่งตีพิมพ์ โอเคว่าแบบ external อาจจะดูดีกว่านะครับตึงในช่วง 2-3 เดือนแรกนะครับแต่หลัง3เดือนไปแล้วเนี่ยความแตกต่างไม่ต่างกันนะครับเนาะ อย่างที่บอก external คือผ่าจากด้านนอกเหนือคิ้วใช่ไหมครับใต้คิ้วที่เราเรียกว่า sub brow lift นั่นเองนะครับ มันไม่ต่างกันนะครับเนาะกับเปรียบเทียบกับแผลด้านใน แผลด้านในคือแบบนี้นะครับ internal Browpexy นะครับเนาะอันนี้คือ ตาด้านขวาของคนไข้นะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งจมูก อันนี้เป็นฝั่งหางตานะครับเนาะ อันนี้กรีดทำตา2ชั้นเนาะ อันนี้คือกล้ามเนื้อตาอันนี้คือขอบกระดูกนะครับอันนี้คือขอบล่างของคิ้วด้านล่างของคิ้วเนาะไหมครับเนาะ แล้วก็เย็บตรงนี้นะครับไปยึดกับขอบล่างของคิ้วแล้วยกมันอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเย็บปิดแผลทำตาแล้วเนี่ยคิ้วมันจะไม่ตกตามมาด้วยนะครับแต่ผมมีคลิปให้ดู เนาะทีนี้เนี่ย internal Browpexy เนี่ยถ้าผมนิยมทำเนี่ยจะใช้ตัวนี้ นะครับซึ่งมันก็จะราคาสูงหน่อยนะครับแต่วิธีที่โชว์เมื่อกี้ข้างต้นเนี่ย ก็เป็นวิธีแบบประหยัดนะครับคนไข้ที่ มีงบน้อยนะครับไม่มี สตุ้งสตางค์มากพอที่จะมาเล่นกับสินตัวอุปกรณ์อะไรเนี่ยนะครับเนาะ เราก็สามารถใช้วิธีเย็บที่ผมโชว์เมื่อกี้ให้ดูได้นะครับเนาะตัวนี้ก็หลักหมื่นนะครับเนาะแพงเหมือนกัน อุ้ยโทษนะครับอันนี้คือการใช้ Endotine Transweb นะครับเนาะทำตา2ชั้นนะครับแล้วก็ ฝังหมุดเข้าไปนะครับยึดกับกระดูกตรงนี้นะครับเนาะนี่ใช้ตัวอุปกรณ์ที่แพงๆเนาะจะเห็นว่ารูปคิ้วเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมอันนี้ขนาดพื้นพอทำปั๊บคิ้วกระดกเลย นะครับชัดเจนฝั่งนี้เนาะ before after นี่คือการใช้ตัวอุปกรณ์ช่วยแต่ประเด็นคือถ้าคนไข้สตางค์ไม่ได้มากทำไงให้มันประหยัดได้นะครับมันก็มีทางเลือก นะครับดังนี้นะครับอันนี้คือ internal Browpexy นะครับที่ผมโชว์เอามาให้ดูนะครับเนาะลองไปดูกัน อันนี้ก็ตาข้างซ้ายเนาะ เดี๋ยวตัวผมลบไปก่อน เกะกะจังเลยเนี่ยคนเสื้อดำเนาะ นี่เราก็เย็บนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่ตาข้างซ้ายนี่เราก็เย็บกับ ขอบกระดูกเนาะแล้วก็ ไปหาขอบในของคิ้วเห็นไหมครับที่ผมมาร์กไว้แล้วด้วยหมึกเนาะผมก็จะเย็บไว้ เย็บพวก นะครับอันนี้ผมตัดแต่งหนังตาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ หนังที่เกินเราก็ตัดออกไปแล้วนะครับเนาะนี่เราก็ กำลังเย็บ fix คิ้วให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ดูรูปคิ้วนะครับ เนี่ยคิ้วจะโดนล็อกไว้เห็นไหมกับกระดูก มันก็จะไม่เลื่อนลงมาเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ สวยงามเนี่ยเลือดไม่ออกเนาะ ก็ตัดไม้นะครับเย็บไป ไหมไม่ละลายนะครับเย็บไปสัก นิดหนึ่งนะครับเนาะถ้าเราจะมีแผลที่คิ้วไปทำไมในเมื่อมันเย็บข้างในก็ได้ผลเท่ากับแผลข้างนอกเนาะ ดู before after นะครับดูรูปคิ้วเนาะอันนี้ถ่ายก่อนผ่าตัดนี่ถ่ายหลังผ่าตัดทันทีนะครับสังเกตรูปคิ้วเนาะอันนี้ขนาดพื้นเห็นไหม อันนี้ยกขึ้นมาเลยชัดเจน นะครับก็คนไข้ก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับเนาะรวมทั้งชั้นตานะครับซึ่งเดี๋ยวรออีกสักเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอารูปมาให้ดูอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ โอเคเรียกไอ้คนเสื้อดำกลับมาก่อนเนาะ สวยงามเนาะก็ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวนะครับไม่มีปัญหาเรื่องคิ้วตกนะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ในรายที่ คิ้วต่ำๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำตาสองชั้นแม้จะอายุน้อยนะครับอาจจะต้องพิจารณาเรื่องการ fix คิ้วไว้ด้วย ส่วนคนอายุเยอะเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายแนะนำให้ fix คิ้วทุกรายนะครับจะ fix ด้วยอุปกรณ์แพงๆหน่อยหรือจะ fix ด้วยวิธีเย็บแบบนี้ก็ได้นะครับก็ความคงทนก็ต่างกัน บ้างนะครับเนาะตาม เขาเรียกอะไรราคามันนะเนาะเพราะราคาสูงอุปกรณ์มันก็จะแข็งแรงกว่านะครับแล้วมันก็อยู่ได้นานกว่านะครับเนาะประมาณนี้เนาะ คนที่ไม่ได้คิ้วต่ำนะทำตาสองชั้นก็พอ แต่ในรายที่คิ้วต่ำแม้อายุจะไม่มากก็ควรจะทำ Browpexy ไปด้วยนะครับเนาะก็แนะนำให้ทำแผลด้านในนะครับ สวยกว่านะครับแล้วก็ เนียนกว่าแล้วก็มองไม่ออก แล้วก็เปลี่ยนรูปคิ้วง่ายๆโดยที่ไม่มีใครจะสังเกตได้เลยนะครับว่า เราสวยขึ้นเพราะอะไรเนาะ หล่อขึ้นเพราะอะไรเป็นต้น โอเคเนาะวันนี้ก็มาเร็วไปเร็วนะครับ สรุปสั้นๆก็คือว่าinternal Browpexy ทำได้นะครับ ถ้าเป็นคนสูงอายุเนี่ยผมทำให้ทุกรายเลยนะครับเนาะจะใช้อุปกรณ์ไอ Endotine หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ความคงทนก็ต่างกันนิดหน่อย ซึ่งอันนี้เราคุยกันให้เข้าใจได้ นะครับ แล้วก็ส่วนในรายหนุ่มสาว ถ้าทำตามมาตามตาสองชั้น และคิ้วต่ำนะครับ ก็แนะนำให้ Browpexy ไปเลยนะครับเนาะอย่างน้อยก็ทำให้ตามันดูสดใสดูวาวขึ้นนะครับ ดูโตขึ้นด้วยนะครับเนาะ ทำอะไรพร้อมผ่าตัดไปเลยในครั้งเดียวแผลเดียวมันน่าจะดีกว่านะครับ สุดท้ายก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100%ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ 1 ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ